สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะเราจะมาเรียนเรื่องขั้นตอนวิธีการแก้ปัญหานะคะ เหตุผลเชิงตรรกะนะคะ เหตุผลเชิงตรรกะนะคะเกี่ยวยังไงกับการแก้ปัญหานะคะก็คือการใช้เหตุผลกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องเพื่อตรวจสอบความสมเหตุสมผลนะคะหรือพิจารณาความเป็นไปได้ของการแก้ปัญหาค่ะเดี๋ยวเรามาดูสถานการณ์ชวนคิดนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นค่ะ จากภาพหากนักเรียนนำเหตุผลเชิงตรรกะมาหาภาพที่หายไปนะคะนักเรียนลองดูภาพสิคะว่ามีภาพอะไรบ้างมีภาพเค้กไอศครีมแล้วก็ภาพโดนัทค่ะอันดับแรกนะคะเราก็มาหาความสัมพันธ์ก่อนนะคะนักเรียน มีขนมเค้กไอศครีมมีขนมเค้กขนมเค้กไอศครีมไอศครีมแล้วก็ภาพที่หายไปแล้วก็เป็นโดนัทใช่ไหมคะเราหาความสัมพันธ์ลองแบ่งข้อมูลดูสิคะว่าได้ข้อมูลกี่กลุ่มคะ กลุ่มที่1คือกลุ่ม เค้กนะคะกลุ่มที่2คือกลุ่มไอศครีมกลุ่มที่3คือกลุ่มของโดนัทนักเรียนก็จะทราบนะคะว่าภาพที่หายไปก็คือภาพ โดนัทค่ะเก่งมากค่ะนักเรียนต่อไปไปสถานการณ์ต่อไปเลยนะคะนักเรียน โอ้โหลายตาเชียวค่ะนักเรียนผลไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ มีผลไม้อะไรบ้างคะนักเรียนองุ่นภาพที่หายไป ข้าวโพดสตรอเบอรี่แล้วก็มาองุ่นแอปเปิลข้าวโพดแล้วก็ภาพที่หายไปนะคะเราลองมาจัดข้อมูลดูสิคะว่าเราจะได้ข้อมูลทั้งหมดกี่กลุ่มคะหาความสัมพันธ์ดูค่ะนักเรียน กลุ่มที่1กลุ่มที่2นักเรียนจะเห็นนะคะว่าภาพที่ต่อจากองุ่นนะคะเป็นภาพที่หายไปแล้วลองดูกลุ่มที่2สิคะว่าภาพไหนต่อจากรูปองุ่นคะ แอปเปิลใช่ไหมคะแสดงว่าคำตอบของกลุ่มแรกก็คือแอปเปิลนะคะต่อมาดูกลุ่มที่2นะคะภาพที่ต่อจาก ข้าวโพด คือภาพที่หายไปคืออะไรคะลองมาดูกลุ่มที่1ค่ะคือสตรอเบอรี่ค่ะดังนั้นนักเรียนดูสิคะว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อไหนถูกคะ เก่งมากค่ะนักเรียนข้อ2ถูกค่ะ ต่อไปไปสถานการณ์ต่อไปนะคะจาก ผลไม้แล้วเรามาดูสัตว์บ้างค่ะนักเรียนโอ้โหสัตว์เต็มไปหมดเลย พิจารณาจากภาพนะคะให้ลากเส้นจากลูกศรที่กำหนดให้ไปหาแหล่งน้ำโดยจุดที่เชื่อมต่อกันนะคะจะต้องเชื่อมต่อกันเฉพาะสิงโตและลิงเท่านั้นนะคะโดยมีลูกศรนะคะให้4แบบนะคะมีลูกศรขึ้นลูกศรลงลูกศรไปทางขวาแล้วก็ลูกศรไปทางซ้ายค่ะ เรามาดูนะคะอย่าลืมเงื่อนไขของเรานะคะต้องมีสิงโตและลิงนะคะนักเรียนต่อกันนะคะดูรูปสิงโตนะคะเจอรูปสิงโตแล้วต่อมาต้องไปรูปอะไรคะนักเรียนไปรูปลิงนะคะลิงเสร็จแล้วเราจะไปต่อไปทางขวาหรือเลื่อนลงคะ อ๋อเลื่อนลงใช่ไหมคะเพราะเราต้องมาหาสิงโตค่ะต่อจากสิงโตก็ไปรูปลิง ลิงแล้วก็ไปรูปอะไรคะสิงโต แล้วก็ลิงถ้าต่อไปเป็นช้างเราไปได้ไหมคะไม่ได้ค่ะเพราะว่าไม่ถูกเงื่อนไขค่ะลงมาหาสิงโต แล้วก็หารูปลิง สิงโต แล้วก็หารูปลิงนะคะแล้วก็ไปหาสิงโต สิงโตแล้วก็ต่อด้วยรูปลิงสุดท้ายแล้วเราก็เจอแหล่งน้ำค่ะก่อนที่นักเรียนจะเสร็จนะคะนักเรียนลองทบทวนดูสิคะว่าเราเนี่ยทำตามเงื่อนไขถูกต้องแล้วหรือยังค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียน ต่อไปนักเรียนต้องคิดเองแล้วนะคะเราต้องใช้ตรรกะนะคะมาแก้ปัญหานะคะโดยให้นักเรียนนะคะพิจารณาจากภาพที่กำหนดให้นะคะพร้อมอธิบายว่าภาพถัดไปในกรอบเนี้ยควรมีลักษณะแบบไหนนะคะโดยนักเรียนทำลงสมุดนะคะนักเรียนมีทั้งหมด4ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่1โอ้โห ง่ายมากใช่ไหมนักเรียนข้อที่2ข้อที่3นะคะแล้วก็ข้อที่4ค่ะนักเรียนสามารถเพาะจุดได้นะคะเพื่อลอกโจทย์นะคะนักเรียน โดยทำตามรูปแบบนี้นะคะบันทึกใส่สมุดนะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้ด้วยไม้บรรทัดนะคะนักเรียนเขียนชื่อกิจกรรมนะคะแล้วก็ทำตามแบบฟอร์มนี้นะคะแล้วก็ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะไม่ยากใช่ไหมคะนักเรียนครูเอนะคะรอตรวจผลงานของนักเรียนอยู่นะคะเจอกันใหม่นะคะ EP ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ